ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ยืนหนึ่งซุปตาร์ตัวจริง ส่องค่าตัว 6 พระเอกไทย มูลค่าเเพงที่สุดในปี 2565 ต้องบอกเลยว่าทั้งหล่อทั้งรวยในเวลาเดียวกันเลยครับสำหรับพระเอกแถวหน้าของวงการบันเทิงไทย และวันนี้ทีมงานที่นี่ .com จะพาส่อง 6 พระเอกซุปตาร์ที่มีค่าตัวเเพงที่สุด รับงานแต่ละครั้งบอกได้คำเดียวว่าจุกๆ ทั้งงานละคร งานเดินแบบ งานอีเวนต์ต่างๆ อันดับที่ 6 ป้องณวัฒน์ค่าตัวเล่นละครเริ่มต้นที่ 85,000 บาทต่อตอน ค่าโฆษณาอยู่ที่ 6 ล้านบาทต่อชิ้น งานอีเวนต์อยู่ที่ 200,000 บาทต่อ 1 ครั้ง อันดับที่ 5 เวียร์ ศุกลวัฒน์พระเอกซุปตาร์จากช่อง 7 ค่าตัวเล่นละครเริ่มต้น 80,000 บาทต่อตอน ค่าตัวโฆษณาอยู่ที่ 7 ล้านบาทต่อชิ้น งานอีเวนต์อยู่ที่ 200,000 บาทต่อครั้ง อันดับที่ 4 โป๊ปธนวัฒน์ค่าตัวเล่นละครเริ่มต้นที่ 80,000 บาท ต่อตอน ค่าตัวโฆษณาอยู่ที่ 7 ล้านบาทต่อชิ้น งานอีเวนต์อยู่ที่ 250,000 บาทต่อครั้ง อันดับที่ 3 มาริโอ เมาเลอร์ ค่าตัวเล่นละครเริ่มต้นที่ 100,000 บาทต่อตอน ค่าโฆษณาอยู่ที่ 10 ล้านบาทต่อชิ้น งานอีเวนต์อยู่ที่ 300,000 บาทต่อครั้ง อันดับที่ 2 เจมส์จิรายุ ค่าตัวเล่นละครเริ่มต้นที่ 100,000 บาทต่อตอน ค่าตัวโฆษณาอยู่ที่ 15 ล้านบาทต่อชิ้น งานอีเวนต์อยู่ที่ 300,000 บาทต่อครั้ง อันดับที่ 1 ณเดชน์ คูกิมิยะ ค่าตัวเล่นละครเริ่มต้น 200,000 บาทต่อตอน ค่าตัวโฆษณาอยู่ที่ 15 ล้านบาทต่อชิ้น งานอีเวนต์อยู่ที่ 350,000 บาทต่อครั้ง ขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ